สวัสดีครับ อุบลคนบ้านโป่งครับผม ครั้งแรกครับที่ผมเห็น แมวมันคลอดลูกครับ เกิดมาเพิ่งเห็นครับ อันนี้เป็นแมวผมครับ แมวที่ผมเลี้ยง เพราะผมสังเกตตอนเช้ามันร้อง มันร้องวนหน้าวนหลังมันหน วิ่งไปนั่นวิ่งไปนี่ ตอนเย็นก็ เมียผมบอกว่ามัน ร้อง มันจะเกิดลูก พอดีผมมาจากทำงานก็รีบมาจากทำงานครับ มาลูบหน้าลูบหลังมัน ไม่ร้องเสียงดังนะครับ มันก็เกิดมาเลยครับ เป็นตัวแรกเลย ตัวสีดำ แล้วผมก็ได้ น้องมาหนึ่งตัว ในน้องมาตัวครับ ตัวแรกเลยครับ เอาให้ผมเลย ผมขอ พี่พ่อขอนะ แมว มันก็เอาให้เลย เอ๊ะเสียงมีเสียงแล้ว เสียงแล้วไอตัวเล็ก ตัวเล็ก ดูดิ ไอตัวเล็ก มีเสียงแล้วครับ มีเสียงแล้ว ครั้งแรกครับ ครั้งแรก นิสัยผมไม่เคยชอบแมวครับ ผมมาอยู่นี่กลับมาจากนอกมา เจอ แมวตัวนี้มันมาอยู่กับผมเลย เป็นแมวประกิตมันมาอยู่กับผมนะครับ มันรักผมมันไม่หนีไปไหนผมก็เลี้ยงมันเลย เลี้ยงมาก็ได้ ลูกมา ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่มีลูกนะ ครับตัวเล็กเดี๋ยวนี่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 พอดูหน่อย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  อุ้ยพอดูหน่อยดิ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  ไอตัวเล็กไอตัวเล็กไอตัวเล็กอืมนี่นี่ สีดำปอดเลย สีดำปอดเลยตัวเล็ก ดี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 ครั้งแรกครับครั้งแรก ที่ผมได้จับลูกแมวอ้าวไปไปไปกินนมแม่กินนมแม่กินนมแม่พี่เอา ให้ลูกกินนมเร็ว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  ให้ลูกกินนมเร็วเร็ว พี่ให้ลูกกินนมหน่อย เอาพี่ให้ลูกกินนมหน่อย ลูกให้ลูกกินนมหน่อยลูก ลูกกินนมหน่อย เอ้ย ไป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 ให้ลูกกินนมหน่อย เร็ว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  ให้ลูกกินนมหน่อย ได้มาแล้วได้น้องมาตัวครับ ลูกสาวให้ผมแล้วของดีของดี ของดีตัวแรกครับ รอไปจะมีกี่ตัวครับ ตัวแรกเป็นสีดำครับตัวต่อไปจะเป็นสีอะไรครับ รอชมครับ เกิดมาเป็นตัวที่สองแล้วครับ ตัวสองนี่เป็นตัวสีแบบแม่ครับนี่ สีแดง สีแดงแบบตัวใหญ่มั้งนี่แมวตัวใหญ่นั่น ออกมาสองตัวแล้วครับ ตัวนี้ผมไม่เห็นครับมันเพราะว่ามันลังที่มันนอนมันเล็กนิดเดียว สองตัวละตัวที่สองแล้วครับ ติดตามชมต่อไปจะได้กี่ตัวเนาะ ตอนนี้ออกมาสองตัวแล้วครับ รอจะมีกี่ตัว เพราะว่าไม่เกินสี่ตัว แม่ใหม่อะ ดีออกมาแบบ มันไม่นั่น
มันไม่ร้อง
ออกดี อืม
มันจูก็ร้องไป
ต้องไม่ให้มันดื้อมันต้องฝึกมันกินข้าวกินอะไร สีดำกับสีแดง ขอน้องตัวก็ได้น้องตัว อ่ะออกมาเลยลูก อืมออกมาเลย
ไปงือลูก
ออกมาเลยอืม อืม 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 เบ่งเลยเบ่งเลยลูกเบ่งเลยอือ อือ อือ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่มืดนะออกมาออกข้างนอกเนี่ย รังหรือรังมันเล็กไม่รู้ ที่มันเกิดมานะ
อืม
กินนมก็จะกิน กินนมก็จะกิน จะออกก็จะออกมาดูโลกโอ้ยหูยาวขนาดเลยตัวนี้ตัวแดงหูยาวขนาดเลยครับ ดูดิ เออ
ยี่สิบสองสิบเก้า วิทยาเสิร์ฟ พิรับแล้วถึงด่วนให้ทุบจากสามเมตรกลางครับโอ้โห เด็ดขาดจริงครับแต้มนี้
เออ เดี๋ยวรอครับมันจะ
สองตัว
สองสามสามสอง
เท่าไหร่
ตัวละห้าสิบบาทก็พอแล้ว เดี๋ยวปีให้โชคเนาะลูกเนาะ เออปีให้โชคเนาะ สองสามสามสองเนาะลูกเนาะ เนาะ หนึ่ง สามสองหนึ่งสองสามได้หมดเนาะลูกเนาะ เนาะ เอาเกิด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  เดี๋ยวปีให้โชคเนาะ เดี๋ยวลูกสาวให้โชค เออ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 ตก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 ลูกเอ้ยตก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  อืมเอาไปอยู่นี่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 อ่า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 
ขออนุญาตบอกโปรโมชั่นสักครู่นะคะสำหรับสมาชิกใหม่โปรโมชั่นสุดพิเศษมากๆเลยพี่ๆจ๋า
อืม อืม เอ้ยปีมาอยู่นี่นี่นี่
สมัครร้อยรับสองร้อยถอนได้เลยทันทีไม่ต้องเติมไม่ถึง
อยู่นี่ลูกไปมามามาอยู่นี่เร็ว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 
ด้วยสามารถถอนออกได้ทันที
เร็ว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 
ถอนได้ไม่อั้นด้วยนะคะพี่ๆจ๋าตอนนี้พี่ๆท่านใดที่สนใจอยากสมัครนะคะพี่ๆสามารถทักไลน์มาได้เลย
เออ เอ อ
ที่ แอท ดับเบิลยูเอ็ม
เอาเบ่ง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 เอ
สองสองสองหรือคลิกลิงก์ที่น้องปักหมุดได้เลยนะคะโปรโมชั่นนี้มีแค่ที่นี่ที่เดียวให้แค่รายนี้เท่านั้นนะคะอย่าลืมทักหาแอดมินอย่าลืมแคปหน้าจอนะคะพี่ๆจ๋า
อ เบ่งเอ ออันนี้นี่ ลูกกับพ่อลูกโอ้ย
ราคาเซตที่หนึ่งเปิดให้เดิมพันแล้วนะคะพี่ๆเซตที่หนึ่งเปิดให้เดิมพันแล้วนะคะลงเดิมพันไทยหนึ่งร้อยรับ
ลูกกับพ่อลูก ลูกกับพ่อลูกอ่ะให้แม่เบ่งเออ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คู่ที่หนึ่งร้อยรับ ห้าร้อยสี่สิบบาท ราคานี้ไม่รวมทุนนะคะพี่ๆจ๋าสามารถถอนออกได้แบบเซตต่อเซตเลย
เอ อ เออออกลูก
เราเป็นไลฟ์สดแบบเรียลไทม์นะคะ ราคานี้เปิดให้เดิม
เบ่งแล้วเบ่ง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 
พี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเดิมพันสามารถแอดไลน์มาได้ที่
เอ อ
ดับเบิลยูเอ็ม
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปขับ
สองสองสองดับเบิลยูเอ็ม สองสองสองหรือคลิกลิงก์ที่น้องปักหมุดได้เลยเราไม่ได้มีแค่กีฬาวอลเลย์บอลนะคะ
เออ เออออกละออกละ เออ
มีครบจบในที่นี่ที่เดียว
ไม่ต้องไปขับลงมา
ไม่ว่าจะเป็นหวยมวยบอลสล็อตบาคาร่าคาสิโน
เออ เออนานออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้ว
ฮะ
ออกมาอีกแล้วแม่เกิดมาอีกแล้ว
เบงช่วยลูกอ่ะ
ฮะ
เบงช่วยมั้งอ่ะ
เออออกมาแล้ว สามสองสองสามออกมาแท่น้องลุงเนาะ ออกมาแท่ออกมาแท่
คาอยู่เหรอ
ฮะ
คาอยู่เหรอ
อืม
เบงเบงช่วยลูกอ่ะ
เอ อลูกโอ้ยเออมันทับมันทับมันทับลูกทับลูกออกมาก่อนออกมาก่อนทับ อย่าทับลูกมาลูก ออกมาก่อนเออ เออมันทับลูกอ่ะเอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ยหน่อย
เบงเบงช่วยลูก
ออกแล้ว
ดูให้ดีๆแล้วพกนะ
ออกแล้วเออ
เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวรกมันจะไหลออกตัวตามมา
เออออกมาแล้วตัวที่สามแล้วตัวสีดำ ดำขาว ตัวนั้นดำปอด อันนี้ดำขาวแล้วลูกเนาะ อ่ะกินกิน พ่อขอน้องเนาะพ่อขอน้องนะลูกเนาะ
ขอน้องเดี๋ยวพ่อจะเลี้ยงให้
เออพ่อจะเลี้ยงให้เนาะพ่อจะเลี้ยงให้เนาะ พ่อขอน้องอีกเนาะ พ่อจะมาเลี้ยงหมดเลยพ่อขอน้องหมดเลยน้องเนาะ ขยับไปขยับไปมันจะออกนะเนี่ย จะออกมาจากนี่นะลูก เปีย เอาให้มันถึงให้ ไม่ให้มันก็กินนั่นแหละ ไปขยับออกไปขยับไปเข้าในเข้าในเข้าในหน่อย จะล่นเข้าในหน่อยลูกเข้าในหน่อย เออเอ้ย
สำหรับเซตที่หนึ่งนี้พี่ๆ
ตัวที่สามครับออกมาแล้วเป็นสีดำ
ยัง นะคะพี่ๆท่านใดที่อยากจะ
เอ้ไม่ต้องกินนะลูกนะเนาะ พ่อขอเนาะ
หรือคลิปลิงก์ที่น้องปักหมุดได้เลยราคา
พี่ อาพี่
ราคานี้ไม่เคยได้ที่ไหนมาก่อนมีแค่ที่นี่ที่เดีย่วนะคะ
อาพี
ราคา
เฮ้ยออกมาแล้ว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 ต้องกินไม่ต้องกิน
ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะพี่ๆลด
อ่ะพ่อขอพ่อขอพ่อขอไม่ต้องกินเนาะ
ร้อยห้าสิบบาทเวียดนามหนึ่งร้อยรับห้าร้อยสี่สิบบาท
พ่อขอเนาะ
สามารถถอน
พ่อขอเนาะ
แบบเซตต่อเซตกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆอยากเล่นนะคะสนใจ
เอาเบง โอ้ ออกมาแล้วแม่ โอ้ อ่ะกัดกัด เอ้ยออกมาแล้วเอากัดกัดสะดือกัดสะดือกัดสะดือ อ่ะกัดเลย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  กัดเลยเอากัดเลย เออกัดให้พ่อกัดให้พ่อ กัดกัด เร็ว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  พ่อจับไม่ได้นะเพราะเอากรรไกรตัดกับแม่
โอ้ยไม่ดูไม่ได้
ขออนุญาตครับ
ขี้กลัว
ผม เกิดมาสามแล้วครับ ในน้องสองครับ น้อง เกิดมาดูโลกสามตัวแล้ว น่าจะมีสี่หรือห้าตัวไม่รู้เนี่ย ในน้องสองแล้ว ลูกสาวน้องของดีให้พ่อสองแล้ว พ่อจะเก็บรักษาไว้เนาะลูกเนาะพ่อจะเลี้ยงเองเนาะ มีโชคมีลาภเนาะ อืม จะเข้าไปอย่างลูกเข้าไปอย่างเข้าไปอย่างนี้ออกมาออกมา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 
ด้วยนะคะพี่ๆจ๋าเซตที่สองนี้ยังทันนะคะสำหรับ
ปึ๊บ เอ อ
ลงนะคะในเซตที่สองนี้ลงนมมันไทยหนึ่งร้อยรับ
เออ
เวียดนามหนึ่งร้อยรับหนึ่ง
เบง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 
เวียดนามหนึ่งร้อยรับหกร้อยสี่สิบบาทราคานี้ไม่รวม
เบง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 
สามารถถอนออกได้แบบเซตต่อเซต
เบงเลยเบงเลยลูกเบงเลย
แอดไลน์มาได้ที่
โอ้ยไม่ได้กินข้าวง่ายแล้ววันนี้
สองหรือคลิกลิงก์ที่
ไม่ได้กินข้าวง่ายแล้ววันนี้
หรือคลิกลิงก์ที่น้องปักหมุดได้เลยนะคะ
ปีเอ้ย อืม เออ ใกล้ละ เอาละเอาละเอาละ
พี่ๆท่านใดที่เปิดคลิปวันนี้นะคะ วันนี้จะได้เข้ากลุ่มลับ สิบแปดบวกฟรี
เอาเบ่งเลยลูกเบ่งเลยเบ่งเลยเบ่งเลย
สิบแปดบวกของเราราคา
เลย
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อีเลย
แต่ ต้องบอกนะคะที่จะได้เข้าฟรี
อี เลย
นะคะ แอท ดับเบิลยู เอ็น สอง
อืม เออเหนื่อยเหนื่อยแทนลูก เหนื่อยแทนลูกสาว อืมใกล้ละใกล้ละ ลูก เบ่ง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  เอาเบ่งเลยเบ่งเลยเบ่งเลย อืม ใกล้ละใกล้ละ สามตัวนี้ออกมาอย่างลูกออกไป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 แม่ กำลังจะเอาน่องออกมานี่แม่จะเอาน่องออกมานี่ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ยตัวนี้สีขาว ขาวหรือแดง
นะคะ
สี่ตัวละ
อืม อ่าตัวที่สี่ออกมาแล้วอืด
เบ่งให้มันหลุดออกมาแล้ว
อืดเออออกมาแล้วเลียบุญเลียบุญเลียบุญเออเลียบุญ อืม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  เลียเลยเลียเลยเลียเลย เต้ออกมาดูโลกแล้ว ออกมาดูโลกแล้ว
เอาหกให้พ่อนะเดี๋ยวพ่อเลี้ยงให้
เอ้ยน้องแมวน้องแมวโอ้ตัวนี้ตัวสีขาวสีแดง
พี่เอาหกมาป่อเนอะเดี๋ยวป่อเลี้ยงเนอะ
โอ้ไปทับลูกทับลูกทับลูกโอ้ยปีเอ้ย ลูกเอ้ย เอ้ยตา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 ย
มันไม่เป็นไรหรอก
อันนี้ก็กุ้ม คุมกินแต่ลูกนมแม่นี่ออกมาออกมาก่อน อืม นี่ดูนี่ดูนี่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 เออ อืม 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 อืมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ อืม โอ้ดินแล้วเนี่ยดินแล้วเนี่ยดินแล้วเนี่ย เลีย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  อืม พ่อขอน้องนะพ่อขอน้องนะลูก พ่อจะเอามาเลี้ยงนะแล้วพ่อจะเลี้ยงให้น้องลุงเนาะ อืม อ่า อ่า มันไม่ดิ้นเลยเนี่ย อ่ะ พี่เอ้ยมันไม่ดิ้นเลยลูก อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ อืม อืม ตัวที่สี่ออกมาแล้ว อันนี้ก็โอ้ยไปอยุวุฒ ตัวที่สี่ออกมาแล้วครับ นี่ลูก ถ้าจะหมดแล้ว พ่อขอนะลุงเนาะพ่อขอเนาะ พ่อขอน้องมาเลี้ยงเนาะ เนี่ยเนี่ยทับลูกกันนะ อืม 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 สี่ตัวแล้วครับ อืม เออไม่ดิ้นไม่อะไร อืม สีแดงสอง สีดำหนึ่ง ไอ้ดำเลี่ยมหนึ่ง อืม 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 สี่ตัว เดี๋ยวจะมีกี่ตัวครับ เราต้องติดตามไปเรื่อยครับ จะหมดแล้วครับ ได้สี่ตัว ดำสอง แดงสอง ยังไม่มีชื่อครับ รอสักอาทิตย์ก่อน ได้น้อง ปี้ให้น้องสาม ได้สามน้องครับ น้องให้เลี้ยงสามน้องของดี ปี้ให้ของดีป้อ สาม ออกมาสี่ครับ เกิดมาสี่ได้น้องสาม ปี้กินไปหนึ่ง ให้พ่อสาม พ่อจะมีโชคมีลาภแล้ว พ่อจะมีเงินมีทองแล้วนะลูกเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ นั่น พ่อจะมีเงินมีทองแล้ว เอ๊ะ พ่อจะรวยแล้ว เอ๊ะ ยังมานั่งสนุก ฮะ ยังมีอีกเหรอ ฮะ ยังมีอยู่กะ ครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ ปีเกิดลูก คลิปหน้า พบกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ